น่าเกลียดหนูทำอะไรโอ้ย มาขึ้นมาลูก มามามา ขึ้นมาสิลูกมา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  มามาขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา พยายามขึ้นมาลูกยกขายกขาขึ้นลูกยกขาขึ้นลูก เอออ้าวก็นั่งกันได้ละเออฉลาดเว้ย ไปที่ละไปที่ลูกมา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 ทีนี้มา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  มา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  มาลูกมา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาก้นขึ้นมาได้ก็ขึ้นมาได้ตัว มามามาอู้ มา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 ได้แล้วมาได้แล้วนั่น แม่แหน่ลงไปเห็นอย่างละโอ้ มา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  เฮ้ย <laughs> มามามา เก่งเว้ย <laughs> อุ้ยหยุดหยุดหยุดลูกหยุดมันอันตรายหมอบหมอบทีนี้หมอบหมอบหมอบก่อนลูกหมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน หมอบหมอบ หมอบ
กลัว
หมอบหมอบลูกหมอบหมอบ เออหมอบดูก่อนสำรวจก่อนสำรวจก่อน เออ เออเออ หมอบหมอบ หมอบแล้วฮะเอาขาลงมาโอ้